้าบาตะที่นี่หอดเวลาชิมกันเราจะแกงน่อไหม้แกงแนียงน่องใหม่ใส่กับพักกระแยงนาาจะเฮามาชิมกันแกงแนวนี่แซบแซบด้วพี่น้องเพราะเฮาปอกเปลือกเราเฮากะเอามานี่หลดเนาะฮ้อนหอนแกงน่อไใหม่จะเลยแกงน่องใหม่จะเลยแกงอันนี้เผื่อแยงน่อใหม่กกามามนนด้วยพี่น้อง แกงเนงเพิ่นแบบนี้แ่บด้พี่น้องเข้าปะตองเอาไปเขาอื่นยังเอาไปซับหรือเอาไปฟาดใหปางห้าแกงแบบนี้ปอบเปลือกออกเขาก็หักหักหแล้วก็กกกกกแกงจังสีเลยกรอบหนงเงิ่นแนวนี้เพิ่นสีเกิดจากลำที่เขาตัดไปใส่งานแหละพี่น้องเห็นบ่เขาตัดลำไปแล้วพ่นก็นสิแตกเนียงขึ้นนหนีงอ,บอวบๆเขาก็มหาหักเพื่อที่สีเอาไปไว้แกงสีมักกินจังสีละจ้ะ แก้หน่อไม้มาแล้วเราก็มาปอกเปลือกหน่อไม้ออกนะคะอันนี้ก็จะเป็นแหนงหน่อไม้ที่เราเอามาเห็นไหมเราก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็ต้มแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมคั้นน้ํายานางเพื่อที่จะได้แกงหน่อไม้นะคะใช้มือคั้นเลยมือนี่เราล้างสะอาดแล้วนะจ๊ะได้แล้ว เฮาก็สิมากรองใส่น้ำใหม่ที่เฮาต้มไว้ซ้อนมาใส่เฮาก็เทน้ำยานางลงไปเลยใส่ในน้ำใหม่ที่เฮาต้มแล้วเนาะพี่น้องต้มเม้อหนามขมหมดใส่น้ำยนานั่งน้อยแกงตาอทานตั้งไว้จ้ะ บตั้งมอไหมใสยานั่จจนงแล้วเ้ามาตำาพริกนนพริกนี่กับซมี่เขาเบือ่อมีพริกแขงเราก็มีหอมแดงเราจะใส่หอมแดงไปจักสามหัวกับพ่อตามวิธีการบร่หายคกดังสะเทือนบานอื่นเอาผามาล่อง ใส่ข่าเบือนี่ยข่าเนียวข่าเนียวที่ห้าวแซน่ามาแล้วพี่นอ้องเพื่อนเอือนข่าเบือเข่ามาข่าข่ามาเราก็มีพริกแห้งเราก็มีหอมแดงใส่กระชายจักสองสามหัวเพิ่มความหอมมาละพี่น้องหรือถ้าพี่น้องสิยบเอากระชายใส่ต่ำพี่น้องก็เอามาเราก็ป่าใส่หมอเลยก็ได้ถ้ามันต่ำใส่พริกเนาะมันค้นคนกับเสีไข่ใส่ตะไคร่พร้อมแต่ว่า แในเจียวบอส่ยกับไข่เราจะใส่แค่หอมแดงกับกบระถ่ายพอก็ได้แล้วเนาะหอมหอมกระชายด้พี่น้องแต่ที่นีน่น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเข้ากับซีออกมาใส่ใส่เลย น้าในหม้อแกงอะไรพี่น้องคนคนผิดแกงว่าที่ว่าเดี๋ยวห้องเซลเอลงไม่หมอ้อเพราะว่าถ้าห้องบอลละลายพริกแกงก้อนห่อไปลงหมอ้อเขาเบื่อที่ห้องตำนีมม่กระสีเป็นก้อนด้วยพี่น้องเขาเบื่อเลื่อนขอเขาเหนียวเซอห้องอะล่ะกระสิเป็นก้อนห้องเขละลายให้ละเอียดตะกอนกะอนสีใสหม้อเนาะ ได้แล้วไหวสักเกินทีนี้เราก็จะมาแกงน้ำเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะพอน้ำเริ่มเดือดพี่น้องยังงงกับภาษาของเมเจียบด้วยจ้ะไทยแนอีสานแน่ก็ทําใจนะเด้อพี่น้องเด้อพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลานะคะ อใส่กระซอนนะพี่น้องเพราะว่าปลาของเฮาเป็นตอนตอกกระแกงกระตองใส่ตูน้ำเพราะว่าเอาตูไปลวกแต่ว่ากรองให้กลางลงพีดได้พี่น้องเพราะว่าเฮาลวกน้ำปลาใส่แล้วก็ใส่ตูพรสิเกิดความนัวอีกเพราะว่าเฮาใส่แต่น้ำมันก็จะบนนัวปารไดเฮากระ้องตักแค้งกระซอนให้บันได้ินงรีเฮาก็ากลวกปล่อยไว้เลยจะ้ะ แบบพอเปื่อยแล้วกาวอาออเอากลางทิ้มน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกที่เราตำซึ่งพริกที่เราตำก็มีหอมแดงมีกระชายแล้วก็มีข้าวเหนียวแช่หรือว่าภาษาอีสานเพิ่นห้องว่าเขาเบือนั่นแหะพี่นอ้องใส่ลงไป ใส่พริกแกงไปแล้วน้ำก็เดือดแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาปรุง <c oughs> เราใส่ปลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ของชุรสจักน้อยแล้วก็ชิมดูก่อน <c oughs> เพราะว่าเราใส่ปลาลงไปแล้วยังไม่ต้องไปใส่น้ำปลานะคะ <c oughs> เพราะว่าตอนเราต้มหน่อไม้เราก็เอาเกลือต้มใส่หน่อไม้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าการต้มเกลือใส่กับหน่อไม้ตอนที่น่ะจะทำให้จืดเร็วเราก็มาชิมกันก่อนพอแล้วพี่นอ้อบะตองใส่แล้วปลาเอ้ยบตองใส่น้ำปลาแล้วเดี๋ยวจะเข้มนัวพอดี พอเรากะว่าจะสุกแล้วเราก็ใส่ผักขยะงลงไปอันนี้คือผักกระแยงบานห้อเนาะพี่น้องถิมีกินหอมหอมผักขยะงผันสีมสัสแกับแกงโนงใหม่โนใหม่ห้องห้อสิสุกแล้วห้องกะไ่ลงไปเลยถ้าบ่มีผักกระแย้งห้องกะไ่ใบอีตูหรือว่าใบแมงลักเนาะพี่น่องแต่ว่าห้องมีผักกระแย้งเราเห้องกะส่ผักกระแยงสุกแล้วจ้ะเสร็จเรียบร้อยเตรียมตักใส่ถ้วยกินได้แล้วค่ะสุกแล้วค่ะ มาบารตเที่นี่พอดเวลาชิมกันเราจะแกงน้มไม้แกงแหน่งน้มไม้ใส่กับผักกระแยงเนาจะเอามาชิมกันแกงแนวนี่แซ่บๆดิพี่นองเพราะเขาปอกเปลือกเราเขากะเอามานี่หลดเนาะฮว่นฮ่น,นจกกินกับมะแขงพร้อม หวอนยู่ยังสดคำใหญ่บ่ได้ ชมจันอยู่ใกล้ๆอะเห็นไหมเก็บดอกชมจันมากินกับกินก็แกงน้องหม่